การแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่ไม่อาจไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้ เนื่องจากมีเหตุอันสมควร ให้ดำเนินการแจ้งเหตุดังนี้ ให้แจ้งเหตุต่อนายทะเบียนท้องถิ่นที่ตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน โดยทำเป็นหนังสือซึ่งต้องระบุเลขประจำตัวประชาชนที่อยู่ตามหลักฐานทะเบียนบ้าน ก่อนวันเลือกตั้ง เจ็ด วันคือ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคม หลังวันเลือกตั้ง เจ็ด วันคือ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ถึง สี่ เมษายน หรือมอบหมายผู้อื่นไปยื่นแทน จัดส่งทางไปรษณีย์แบบลงทะเบียน จากหน้าซองถึงนายทะเบียนท้องถิ่น เลือกตั้งท้องถิ่น ร่วมกันใช้สิทธิ์ อย่างสุจริตโปร่งใส